สวัสดีครับ เพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักครับ วันนี้เรามาทำงานที่อำเภอเวียงสาครับ วันนี้เรามาทำงานที่อำเภอเวียงสาครับคุณผู้ชม มาดูสวนยางเล็กของเราเนี่ย ดูหญ้าขึ้นนี่คุณผู้ชม ดูหญ้าขึ้นครับ พ่อแม่พี่น้อง บางตี้ก็ขึ้นประมาณเกือบ 80 เซนนะครับ บางที่ก็ 50 เซนนะคุณผู้ชมดูครับ อยู่นี่ 10 ไร่ ผมว่า ถ้าเข้าทุกวันเนี่ยมันก็สัก 7 วันมันก็น่าจะเสร็จนะคุณผู้ชม ถ้าไม่ได้เข้าทุกวันเนี่ยเผลอๆเป็นเดือนนะครับ อย่างไวก็ประมาณ 15 วัน เอานะคุณผู้ชมดูครับ ผมไม่ได้เข้าเป็นเดือนนะ ดูครับ ดู <laughs> โอ้โห งานนี้เราเล่นเอาหนักอีกแล้วนะครับ <laughs> มีที่ดิน ทำอยู่คนเดียวนะเพื่อนๆ <laughs> ตาย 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 งานนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมการเตรียมงานกันครับ เอา นี่มันก็เที่ยงวันแล้ว ผมคิดว่าผมคงจะทำงานแถวๆกระต๊อบเนี่ยแหละครับ ตัดหญ้าแถวๆกระต๊อบเนี่ยครับ เอาตรงนี้ก่อน กลางสวนนะคงจะไม่เข้านะวันนี้นะ ผมว่านะ ผมจะเอาสายเอ็นตีแถวนี้ก่อน ผมจะเอาสายเอ็นตีแถวๆนี้ก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันอยู่บนในป่า กลัวพวกสัตว์ป่ามันจะมาอาศัยในกระต๊อบเรานะครับ เมื่อครั้งก่อนก็ <laughs> สัตว์ป่ามาอาศัยอยู่ในกระต๊อบเรา โอ้โห ไอ้พวกเลื้อยคลานนี่ไม่ไหว <laughs> ป่ากว้างใหญ่โตมโหฬารไม่อยู่ มาอยู่กระต๊อบเรานะครับเพื่อนๆ เอ๊ะ มีใครโทรเข้ามาหาผมนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมคงจะลาคุณผู้ชมไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำงานต่อ โอ้ คุณผู้ชมไม่รู้ใครโทรมานะ คลิปนี้ก็ลาไปจริงๆครับ เดี๋ยวเตรียมการเตรียมงาน